สบายดีพี่น้อง
สำบายดีทุกหมองทุกบอนเนาะ
มื้อไหนก็
มื้อนี้มาเฮ็ดหยังเฮ็ดหัวซะบ่พาอันเฮือนซะบ่พาพี่น้อง
เฮ็ดหัว
หัวเฮือนซะบ่พาใส่เฮือนซะบ่พาคือบ่เห็น
จักบ่มีเฮือน
เลี้ยวหาซ้ายเลี้ยวหาขวาก็บ่เห็นเฮือน
เฮ็ดหัวดิน
เฮ็ดหัวขี้ดินพี่น้องเอ้ย ปีหน้าเดี๋ยวสะโบสิไล่สะโบพานี้แล้วก็ให้สะโบพามาปลุกกระตุบอยู่นี่นี่นี่
บ่แม่น บ่แม่นของสาวบ่พาเลยพี่น้อง ของป้า
สะโบพาสะโบสิไล่สะโบพานี้ให้สะโบบัวพามาปลุกตูบน้อยอยู่นี่
สิขอป้าอยู่นี่
โอ้ยบอกตะลุตนสิไล่สะโบพานี้พี่น้องไล่ลงคออยู่บ่ ไล่สะโบพาได้ลงคออยู่บ่พี่น้อง แห่งกัน น่าสงสารซะ สะโบไหลบ่ลงดอกสะโบพานี่
เดี๋ยวเราผูกคอตายไหลไปนะ
สะโบไหลสะโบพานี้บ่ลงดอกพี่น้อง บ่มีเฮือนมีซ่านก็อยู่นำกันไปแนวนี้แหละ อยู่ไปจนกว่าจะมี เพื่อมื้อใดมื้อหนึ่งถูกเลขรางวัลที่หนึ่งสะโบสิเฮ็ดเฮือนให้สะโบพาทรงโมเดิร์น สามแสนเสร็จเรียบร้อย
ผมบ่ได้บาทเลยเนาะ
พอในสิ่งที่
บัวผ้านี่เดินนี่ทรงโมเดิร์นมึงนี่โอ้งามขนาดบัวผ้า
ก็กันถึกเลขเขาก็เทเทือนเห็นซื้อรถวิโก้ให้แววราคาห้าล้าน
ปี๊บพอดอ้อมเฮือนก่อน
ห้าล้านกีบ
สิได้วีโก้
บ้าหรือห้าล้านกีบ
แนวหาล้านกีบท่านผู้ชม
แล้วเราว่าเล็กแสดงนะ
อันนี้คือเดินเฮือนซับบัวผ้าพี่น้องเห็นแต่ก้อนขี้ดิน ยังบ่มีทุนยังบ่ทันมีเงินที่สิ
ไปจุเจ้านะพากันโคตร อันอันนี้นะบัว
ปลูกเฮือนปลูกซาน
บัว
มีแต่ขี้ดินขี้ดินกับดินป้าแบ่งให้พี่น้องเอ้ย
พุดลักโลดเราเตรียมมาพุดลักเลย คนสิมาก
นางบัวผ้าตืมเงินใส่กับประมาณหมื่นเอ็ดหมื่นสองนี่แหละใส่ซื้อ ซื้อของเขาเจ้าเพิ่มออกไปน้อยนึงแล้วก็ตืมกับดินป้า ดินไปยิ้ม
เอาเตรียม
บ่เพราะว่าแม่เพิ่นอยากให้สาวบัวพาอยู่นำ เพิ่นสั่งไว้ว่าให้สาวบัวพาอยู่นำนำ
พุดข้างในแต่ว่าพุดใน
อยู่นำเพิ่นเนาะอยู่นำเอื้อยนำน้องเพิ่นว่าให้อยู่นี่ บ่ให้ไปอยู่ไกลยายเพ็ญว่ะ ยายเพ็ญว่าบ่ให้บัวพาไปอยู่ไกลให้บัวพาอยู่นี่ ยายเพ็ญสั่งไว้ก่อนเสียชีวิต
อืมแบบ
นี่ก็เลยสิมาปลุกเดี๋ยวสิ ซื้อไผ่หญ้าไว้ปลูกกระท่อมให้บัวพาขายเพอปีหน้าเนาะบัวพาเนาะ เฮาสิปลูกกระท่อมปีหน้าเฮาสิขายเพอ เห็นดีนำบ่พี่น้องสิขายน้ำปั่นลูกชิ้น
บ่เห็นดีดอกพี่น้อ
ขายกับซาโบพานี่แหละเดินซาโบพานี่
ชุมชน
มวยเปิดในชุมชนมวยเปิดในกลางบ้านมวยเปิดใกล้วัด มวยเปิดข้างทาง
เที่ยงหรือยัง
อ่าบ่าวโลตัสละมักตีไก่ซาโบพาสิ เปิดบ่อนให้ผัว
เที่ยงหรือยัง
หึ หึหึหึยุมาทางพี่ยุมาทางพี่ ยุมาอีกยุมาอีก ยุออกมานอกอีกหน่อยหนึ่งยุนอกออกนอกอีกมันยังอยากเข้าในอยู่
ฮะ เขาใช้เขาพุหรือมาพี่
มันเข้ามาทางพี่เอายุออกมาพี่
นี่
เออแล้วก็เงียงมาพี่
โอเค
โอ้เที่ยงละเที่ยงละ เที่ยงละหนึ่งลัก
เห็นได้บัด
ฝัง
ถม
ฝังเลย
ชวนขี้ดินมาใส่นะตัด
เรียกไปใช้เราเอือ
จะเด็กหน่อยไปทางใดนะ
กินเขา
อาทางนี้ก็หมากน้ำมักจับพี่น้องเลย บ่พาเห็ดประตูเล็กเด้อใส่นี่บ่พาก่อกำแพงมานี่
พูดอันใหม่
โอ
บ่พา
ก่อนบัวแล้วจังฟัง
้ยเงินเห็ดเงินยังบ่มีเห็ดประตูเล็กว่าซะ
ก่อกำแพงปูนมานี่แล้วก็ใส่ประตูเล็กเด้อโอ้ประตูเล็กสิแพงยังได้หกเจ็ดพัน
เงินเห็ดเทือนยังบ่ทันมีเห็ดประตูเล็กว่าซะ
โอ้ยบ่ตายมันหักสิได้แล้วเว้ยไผสิมีแต่ท้องพ่อท้องแม่ คนเรามันต้องได้
จับไว้เด้อ จับไว้
อ่ะ
ได้ปื้มยังหมู
ลูกอ่าน
โอ้ยอย่ามาในนี่มันแดด
แม่ กดชื่อให้นะแม่
สบายดีอีกเถื่อท่านผู้ชม ตอนนี้ซาโบก็สิมาเฮ็ดละหัวเฮือนเนี่ยซาโบพา ซาโบพาขี่ข้านพี่น้องเอ้ยหัวเฮือนบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดนี่ไปหาแต่เฮ็ด
ถ้าแต่เฮ็ดดูหลาย
หาแต่เฮ็ดหาแต่กินนี่หัวเฮือนละบ่เฮ็ด เบิ่งแน่นี่หัวหัวเฮือนซาโบพานี่
เขาบอกว่าเห็ดโลดพี่น้อง
ต้นนี้เฮ็ดอะไรต้นนี้
ตอนนั้นก็คุดคือกัน
พุดอยู่เขาบ่
อ่า
แน่เบิ่งก่อนว่ามันเอียงทางใดแล้วก็จังขุด
เยี่ยงของนอกแล้วเนาะ
อืม
มาถือจ้ะ
เดี๋ยวผ่านไปผ่านมาอะไร
คนจะออกกล้องเลย
โอ้ยเมื่อยได้พี่น้องเอาน้ำสโลหวานเย็นๆมาให้กินแน่ นั่นตลาดมา บ่มีเงินซื้อไปโลด
อืม
ย้ำบอกเด้อบังฮัม
ป๊าดหมากลำไยปลาโลนะคือกระโลกกระเดียแท้
เหยียบน้ำมันจับเด้ ป้า เฮาก็เห็น มึงยาบักโลกูสิไปลอยมือแรงเสียยานอนหลับไป ขึ้นมักลำไยมึง
<laughs>
โล โล
เบิ่งเด้อพี่น้องซาโบสิพาไปหลักหมากลำไยว่าซั่น
สามโลร้อยบ่ขายบ่เนาะ
จึงมาไทย
อย่าไปปลูกไว้กลางนาเด้อมันจะกิน้ให้หมด
จักจดหมายไปแล ว
เฮาคือบ่มีต้นไม้ลำไยคือเขาเนี่ย
ไอ้ตั๊ก
อือฮึ
จุดหมาย
บ่แม่นจดหมายดอก
มาลำไยคือดก
เบิ่งหญ้านะพี่น้องเอ้ย
ไปซื้อกินแล้ว
หญ้าอันนี้ก็คือ
หอมไปอยู่ห่มที่มันแดดนะพ่อนุ
เฮือนป่าเว
ไป้ได้ไปได้ไปได้ตัด
ย เฮือนป่าเว้ยเด้อนี่พี่น้อง
หืม มันพอดีหรือยัง
เฮือนป่าเว้ยต่อไปนั่นก็เฮือน สตราโบนะพี่น้อง ต่อกันไปตะพุ่นนะพี่น้อง อันนี้ก็คือเฮือนป่าเว้ยนะพี่น้อง โกมังชีดาทางขึ้น
ถ่ายเฮือนเสาข่ายเบิ่งไง
ฮะ
ถ่ายเฮือนเสาข่ายเขาจะเบิ่ง
อันนั้นของน้ำเสาข่ายเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เฮือนเสาข่าย เด้อพี่น้อง นี่คือเฮือนเสาข่ายนะพี่น้อง นี่นะฮะ ดูดีๆนะฮะ
เป็นได้มันเถาหรือยังวะ
อย่าลายหูลายตาเด้อพี่น้อง เนี่ยลงไปกับพุทงหน้าเด้อพี่น้องเขียวๆ
บ่พาพังเนาะ พูดไหวซื้อเนาะ หมากลำไยปลอดสารพิษได้นะบ่พา
อันนี้แล้ว พุ่นนี้แล้วน้องเงินสาวดอกแก้ว
สาวดอกแก้วใช่ปะ
อ๋อเมียใหม่เราผู้ซื้อวางเลย
อ๋อติ น้องน้องเมียไอ้ว่างบ่
อันนี้คือทางออกแล้วพี่น้องทางออก ทางออกคนทางนะพี่น้อง ลายหูลายตาเบอแหละเพิ่นว่าโอ้
เบิ่งเด้อเหยียบน้ำมันจับเด้อ
โทรศัพท์ฮอดแล้ว โทรศัพท์ฮอดแล้ว
ปิดก่อน เดินซับบ่พากับกวางอยู่เลยพี่น้องเอ้ย จะกวางจากเม็ดยาวจากเม็ดสะโบก็บ่ว่าบ่เป็นสะโบบ่ บ่ฮู้ แต่ว่าได้พอดีล้มเฮือนหลังหนึ่งล่ะ สะโบเอางัวเข้ามากินหญ้าอยู่บ้านพี่น้อง
เอาไปใส่ไก่
<laughs> ตอนนี้สองพ่อเมียเพิ่นกำลังตอกน้ำมาจับพี่น้อง หลังจากแปลงรักแล้วเนาะ โยโยโย่ ห้วย พ่อใหญ่อันนี้เพิ่นซิ่งมาทางใดอันนี้ สิบ่ได้อัน สิบ่ได้อันขึ้นอันอันเอาอันนี้ซบมาใส่กันมือนี่เลยบ่เนาะ
เนี่ยมันมาของไผ่เนี่ย
บักตะเว้นน่ะล่ะวะ
เนี่ยซะแล้ว
ฮะ
เนี่ยซะว่า
อ่าทนมาแห้งนี้มันเกือบเหยียบกู้ผุนตัวบักอัน ป้าโท
ไปไปละงงเขาจะหาเงินนะได้วะ
เกือบสะโบเกือบถึกรถเหยียบตายพี่น้องเอ้ยเกือบช่วยนั่งอยู่ก็ได้รถเข้ามาอย่างกระทันหันเลยผู้
คนบอกกินน่ะมันบ่ได้หรอก
จักมาแต่ใช้บางใดนี่
ธรรมดา
เกือบตายทั้งนั่งนั่งอยู่ซื่อๆก็เกือบเขาเหยียบตาย
อย่าขีดแตกหลวดหนู
ตายแล้ว
โอ้ยบ่นะ ตัวนี้นี่
ก็นี้ขี่รถที่บ้านเนาะ
น้อยจ่อย เอาไปให้ไกลไปยัง ไม่กันเนี้ยมันก็
เนี่ยกินบ่ฮะ
เอา
เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ยแดดแดด
มันว่าแม่น
บ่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 เฮ็ดเอาโลดเดินเฮือนไผเดินเฮือนมัน
ปัตตะโท บาดสิเว้าบาดสิเว้าบาดสิเว้า
เดินเฮือนไผเดินเฮือนมันได้
บ่ค่อยสิบ่มาอยู่นะปีนี้นะค่อยสิอยู่หญ้าหมดปีแล้ว
ผู้ เดินเฮือนเฮาอยู่ผู้ได้บ่มีบ่แม่นเดินเฮือนเฮาได้ในนี่ได้
ให้งัวเข้าเฮือนโลด
เฮ็ดเอาโลดได้ซุมเจ้าเดินซุมเจ้า ข่อยเมื่อยเลย
มา
ว่ามันมีไปแต่ออกนาแต่ว่า
คอยก็เมื่อย คอยก็เมื่อยคือกันได้
<laughs>
บักตายร้อนตัวได้เว้านะ เสียงน้ำมันก่อน
แดดแดดโอ้ผู้หมกพร้าวผู้ผู้ผู้ ขึ้นกินเลย ใบนี่ไปแอมพาเนาะคือสิหยินแล้วไว้เนาะมันใบใหญ่เนาะ ไข่ก็ใบตองกุง ใบใบซักบ่
เฮ็ดนั่นน่ะมันบ่อยาก มันบ่อยากตึงเอาทีละอันขอทีละนี่ไป
โอ้ยเอ้าทีละอันก็เฮ็ดจะเฮ็ดก็เฮ็ดทีละอันนะเอ้าดึงไปสิตอก ดึง จะเฮ็ดทีละอันก็เฮ็ด ได้หมด
ก็ดึงเส้นตำอิดก่อน
ดึงได้ไหม
เส้นอยู่ลุ่มสุดน่ะเด้
ดึงทีละอันก็ดึงดึงทีละอันก็ได้หมด
แม่นบ่เส้นน่ะลุ่มสุดน่ะบ่พา
แม่น นี่
ไปดึงอยู่ผู้เลยบ่ได้บ่ผู้
บ่มันอยากดึงทีละอัน
ดึงทีละลัก
ดึงทีละลักเอาทีละลักได้หมด
อ้าวเฮ็ดเฮือนตามคนอยู่เฮ็ดอู่ตามคนนอน เมียเป็นผู้ดึง เมียเป็นผู้งัดผัวเป็นผู้ตอก เอาเหล็กสแลงงัดน้ำหมักจับพี่น้อง ดึงให้มันตึง ให้มันตึงแล้วก็ตอกน้ำหมักจับ
อืม โอ้โหขูดเลือดนี่บ่
นั่นแหละไปเถียงข่อย
เถียงเมียมันไม่คือเถียงนานะ
นี่เจ้าสีสองเจ้าบ่เฮ็ดพอได้เด้
ขาบ่หักกับแขวออก เอาเลย เบียร์ ได้ทรงผมหล่อแท้สบายดีท่านผู้ชมแล้ว อ่าส่งกันตา
เล่งใบสาว
นักเลงใบซาว ว่าวได้ได้นักเลงใบซาว
นั่งนั่งของเงินนี่
ก็เงินใบหยัง
ใบ
อันไหนขึ้นสูงอันนี้ไอ้แวว
ใบละสิบ ใบสิบ
อ่า
นี่แม่นบ่
อ่า
ใบสิบ
เอานี่มันนักเลงใบชิปบ่แม่นนักเลงใบซาว
ใบ
นักเลขใบโรงเรียนบ่
สิบ
นักเลงใบควายนี่ ขอแต่ใบควาย <laughs>
หนักเลง
ขอแต่เงินใบควายเอออย่างนั้นแหละ
หนักเลง หนักเลง ใบเงินได้
พอดีบ่
เออตอกเลย โอเคเลย
หนักเลงใบเงิน
สบายดีและ
สบายดีพี่น้อง
ท่านผู้ชม
สบายดีตามผู้ชม
ขาส่งก็ตัดเองนักเลงพ่อบ่พี่น้อง
หนักเลย
ขาส่งก็ตัดเอง
หนักเลยบายสาว
เก่งขนาดเลย ใส่เจ็บตีนนะใส่ให้ไปยิ้มก็สะเวยเบิ่งดู
No no no
เร็ว
no
นี่ใส่เจ็บบ่ได้บอกหน่อยไหม
no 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 มาเอามาเอาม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 า
บอกไปยิ้มดูให้ไปยิ้มเบิ่งให้แน่นี่เจ็บ เจ็บตีนจนใส่เกิบบ่ได้นี่ปลาแต่ตีนหยางใส่ให้ไปยิ้มเบิ่งดูเจ็บในใส่ ให้สะเวยสะลอยเบิ่งดู ไว้ ให้สะ
อะไรบ่เบิ่ง
ให้สะแต้มกับน้องเติ้นเบิ่งดูว่าเจ็บในใส่ น้องเติ้นเบิ่งดู
อะไรบ่เบิ่ง
ใส่สะลอยเบิ่งอยู่ในใส่เจ็บในใส่ ให้สะลอยเบิ่งใส่มาเจ็บในนี้ เจ็บในนี้
อืม
เจ็บแห้งบ่อ๋อเบิ่ง อ่าโทษก็เป็นตะยานแท้ เอาออกแล้วไม่ใหม่นะ อืม ไก่ที่เช่าเลยแหละ อ่ะยับลงอีกบ่ผ้า บ่ผ้ายับลงพี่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  ลงมาเออแนวนั้นแหละ
เป็นลม
เป็นไดเฮ็ดหัวแล้ว
ยังบ่แล้ว
อ่าเคยอ่านผิดอ่ะ
แล้ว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 อ่ะมานั่งกิน หมักแตะเผาพี่น้อง
เล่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 
อืมข้าวคือชื่อชื่อแม่
หมักแตะเผาแซ่บบ่เบียร์
กินลงไปละแค่จะหล่ออยู่เนาะเบียร์
แซ่บบ่
เนาะเบียร์เนาะ
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งในแก้ให้เบิ่งในว่าหมักแตะเผามันเป็นอะไรเนาะ
มักเต้บอกให้ละเอียดเด้อมีหยังแหน่ในมันอันไหนยังมัน
อันนั้นอันยังมัน
อันนี้กาบมัน อันนี้ในมัน อันนี้ขวัญมันทิม
บ้านก็คือแตดมันเลย
แตะหมักแตะบ่
แตดมักเต้
ถ้าเบิ่งได้พี่น้อง
คันขวัญนะมันต้องเป็นกลางไม่มันขวัญนะเขาเอิ้นอะไรขวัญเคยเห็น
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
เขาว่าแบบสุภาพ
ขวัญบ่
เขาว่าแบบสุภาพโอ้ย
โอ้ยสุภาพกะสางว่าบ่ถูกเนาะ
อ่า แกะออกแนวนี้แล้วก็กินได้เลยท่านผู้ชม ถ้าบ่พากิน
อันนี้มันอ่อนเลย อยากหวานอะไร
ผู้ใดขี้ข้านพัดแขวให้ห้ามกินเด้อแห่งกินเข้าไปหลายขี้แขวแห่งเพิ่มขึ้น อ่าโธ่
กินมักแต้นี่กินแล้วต้องแปรงแขว
หอมมัน งามมะลิเนาะเบียร์
กินแขวดี
อ่ะกินกินกินไปเลยคลิปนี้บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบา
บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์เลยพี่น้อง
ย
คือคือหอยนางรม